เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ประเด็นที่2ของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand วันนี้ยังเป็นประเด็นต่อเนื่อง
ภาคต่อจากเมื่อวานค่ะ
จำได้หรือไม่เมื่อวาน เราได้สร้างความแตกตื่นให้กับผู้คนบางวงการนะครับ เราไปจับเอกสารได้ฉบับหนึ่ง เราไปเจอเอกสารฉบับหนึ่งซึ่งท้ายรายการเราเอาเอกสารฉบับนั้นขึ้นจอเอาขึ้นจออีกทีฮะ เอาเอกสารฉบับนั้นขึ้นจออีกทีนะครับ
ใช่ค่ะเป็นเอกสารที่มีหัวตราตรงกลางนะคะของสถาบันพระปกเกล้าค่ะ
เป็นหนังสือที่ลงนามโดย คุณ วิทวัฒน์ชัยภาคภูมิรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าปฏิบัติการแทนเลขาธิการพระปกเกล้า
วิทยวัฒน์ ค่ะ
ลงวันที่
ลงวันที่ 17 สิงหาคมนะคะ 2559 ค่ะ
เรื่อง
เรื่องขอความอนุเคราะห์ยกเว้นค่าโดยสารและค่าธรรมเนียม
เรียน
ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย
แปลไทยเป็นไทยก็คือตามลายลักษณ์อักษรนะฮะพระปกเกล้ากำลังจะไปขออะไรฟรีๆจากผู้ว่าการการรถไฟ
ใช่ค่ะ
ข้อความคือ
ก็มีการระบุด้วยว่าคณะนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรชั้นสูงการบริหารงานภาครัฐและกฎหมายมหาชนรุ่นที่ 15 หรือที่เรียกกันว่าปรม. 15 นะคะของสถาบันพระปกเกล้าได้มีการจัดกิจกรรม CSR นะคะณโรงเรียนบ้านเกาะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีวันที่ 3-4 กันยายน 2559 ซึ่งคณะนักศึกษาหลักสูตรดังกล่าวมีความประสงค์จะเดินทางไปโดยรถไฟโดยมีความประสงค์จะให้การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ย ดำเนินการตามรายละเอียดดังนี้มี 3 ข้อด้วยกันค่ะ
1
จัดตู้รถโดยสารที่ชื่อว่า SRT Prestige จำนวน 4 ตู้เพื่อเดินทางจากสถานีกรุงเทพหรือหัวลำโพงไปที่วังโพค่ะกับขบวนนำเที่ยวที่ชื่อว่า 911 นะคะกรุงเทพแล้วก็ขีดน้ำตกค่ะ วันเวลาในการเดินทาง 3 กันยายน 2559 ตอน 6.30 น.เที่ยวไปเที่ยวเดียวนะคะจำนวนนักศึกษาที่ร่วมเดินทางไปด้วยทั้งหมด 75 คนค่ะ ข้อ
2
2 จัดหาอาหารและเครื่องดื่มบนขบวนรถโดยเฉพาะตู้ SRT Prestige ค่ะ
และ3
ขอนำโลโก้ของการรถไฟแห่งประเทศไทย ประชาสัมพันธ์เป็นกิจกรรม CSR ในครั้งนี้ด้วย
นะในการนี้
ในการนี้ทางคณะนักศึกษาใคร่ขอความอนุเคราะห์ยกเว้นค่าโดยสารและค่าธรรมเนียมในการเดินทางดังกล่าว โดยท่านสามารถประสานงานติดต่อรายละเอียดได้ก็มีตัวแทนของคนในหลักสูตรนี้2คนให้ชื่อและเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะ
ครับเช่นนางวรัชนันท์ เช่นนางสาวรัชนีพรดังนี้เป็นต้นนะครับจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาให้ความอนุเคราะห์และขอขอบพระคุณท่านล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ขอแสดงความนับถือนายวิทยวัฒน์ชัยภาคภูมิรองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าในบัตรดลยิ่งกว่านรกแตกกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะในโซเชียลมีเดียก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันเยอะมากทีเดียวนะคะโดยเฉพาะโจมตีไปที่สถาบันพระปกเกล้าค่ะ
คือ การรถไฟมันเจ๊งอยู่แล้ว กำลัง เอาที่ดิน
ฟื้นฟู
มาขายใช้หนี้
ไปล้างหนี้
ปรากฏว่าท่านทั้งหลายนะฮะเทวดาทั้งหลายที่เรียนพระปกเกล้านะฮะที่อบรมพระปกเกล้านะฮะ แทนที่จะควักเงินจ่ายค่ารถไฟจ่ายค่าอาหารและเครื่องดื่มบนรถไฟเองไปขอฟรี ไปขอฟรีไปขอฟรีซ้ำเติมสถานการณ์
แลกกับป้ายโฆษณาทำ CSR
การรถไฟอีกประมาณนั้นนะครับทำให้สังคมย้อนกลับไปสมัยรัฐบาลไทยรักไทย จำได้หรือไม่ยุคนั้นผู้หญิงคนหนึ่งของตระกูลชินวัตร โชพาวไปขอ ใช้เครื่องบินของหน่วยราชการหน่วยหนึ่งเพื่อขนเพื่อนร่วมเรียนหลักสูตรพิเศษไอ้พันอย่างเงี้ย เพื่อไปดูงานต่างจังหวัด ครั้งนั้นก็ตกเป็นเหยื่อแร้งกาไปตามระเบียบ คิดไม่ถึง หลายสิบปีผ่านไป แนวรบไม่เคยเปลี่ยน
ค่ะ
อะไรก็ไม่เคยเปลี่ยน ในที่สุดพระปกเกล้าก็เป็นตัวแทนคณะนักศึกษาปรม.รุ่น15ขอใช้รถไฟฟรี
นี่แหละค่ะ
มันก็ไม่กี่ตังค์ขอใช้ฟรี
ค่ะ
คำถามก็คือแล้วผู้ว่าการการรถไฟว่าอย่างไรเรากำลังต่อสายไปที่คุณวุฒิชาติ กัลยาณมิตรผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย
ใช่ค่ะจะได้ไปพูดคุยนะคะแม้เมื่อวานนี้จะมีการออกเอกสารชี้แจงนะคะปฏิเสธว่ายังไม่มีการอนุมัติแล้วก็ปฏิเสธเรื่องวงเงิน 140,000 บาทสำหรับค่าโดยสารค่าใช้จ่ายทั้งหมดในทริปนี้ด้วยนะคะ
เรียนนิดนึงนะครับตู้โดยสารของการรถไฟที่เรียกว่า SRT Prestige นั้นนะครับมันเป็นตู้โดยสารระดับ VIP
ใช่ค่ะมี1ชุดของการรถไฟนะ VIP ระดับนี้
ครั้งหนึ่งสมัยหนึ่งเขาเรียกว่าขบวนครม.
ค่ะ
เวลาประชุมครม.สัญจรครม.ก็จะใช้บริการตู้โดยสาร SRT Prestige
ค่ะ
เอาละครับ
ตอนนี้พร้อมแล้วเราจะไปพูดคุยกับผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะคุณวุฒิชาติ กัลยาณมิตรนะคะเคลียร์เรื่องนี้กันเลยนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์
ครับครับแล้วคุณ
คุณดนัยสวัสดีครับ
ครับคุณวุฒิชาติครับตกลงอนุมัติหรือไม่อนุมัติไปฮะที่เขาขอฟรีมาเนี่ย
ค่ะ
โอ้มันไม่มีระเบียบรองรับเรื่องการฟรีอยู่แล้วครับ
ไม่มีระเบียบรองรับเลยนะฮะขอ
ไม่มี
ครับ
ไม่ได้นะฮะ
ขอฟรีอ่ะไม่ได้ใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้ครับ ครับไม่ได้ครับระเบียบเนี่ยคือเราจะมีส่วนลดให้กับองค์กรสาธารณกุศลหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นในตัวหนังสือเนี่ยมันจะต้องดูวัตถุประสงค์การดำเนินงาน
ครับ
นะครับว่าไปเรื่องอะไรไปอะไรยังไงเนี่ยนะครับเราก็อาจจะมีวัตถุประสงค์
ครับ
เราก็อาจจะดูในเรื่องของส่วนลดให้นะครับ
ครับ
ครับแต่เรื่องฟรีคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับแล้วก็การรถไฟยังไม่เคยอนุมัติให้ใครฟรีครับตั้งแต่ ที่มีการขอมาจากหน่วยงานนะครับ
อ๋อครับแม้กระทั่งกระทรวงคมนาคมนะครับจะมาใช้บริการ SRT Prestige ก็
คือมันจะมีระเบียบอยู่ว่าถ้าเป็นการตรวจงานของท่านรัฐมนตรีหรืออะไรพวกนี้นะครับซึ่งเป็นการตรวจงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรถไฟ
อ๋อ
ก็เป็นภารกิจ
นะครับเราก็จะมีการจัดกระบวนให้
ค่ะ
นะครับอันนั้นอาจจะมีการในเรื่องของการยกเว้นค่าใช้จ่ายนอกคือการไปในภารกิจ
ของการรถไฟ
แม้กระทั่งตัวผู้ว่าการเองจะใช้รถที่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องภารกิจผู้ว่าก็ต้องจ่ายตังค์ครับ
อ๋อครับครับผู้ว่าถ้าจะใช้บริการ SRT Prestige ก็ต้องจ่ายกระตังเหมือนกัน
ก็ต้องจ่ายครับก็ต้องจ่าย
ถ้าไม่ได้ทำภารกิจเกี่ยวกับหน้าที่การงานไปส่วนตัวนี้ต้องจ่ายแน่ๆใช่ไหมคะ
ถ้าไม่เกี่ยวถูกต้องครับถูกต้องครับถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องของคำว่างานเลยเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการไปตรวจงานไปอะไรเนี่ยครับก็ผู้ว่ายังต้องจ่ายเลยครับ
ฮ่า อ๋ออย่างเช่นคณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร วปอรุ่น 54 ที่เข้ามาขอใช้ตู้ SRT Prestige 4 ตู้นั้นเขาก็ต้องจ่ายเงิน
จ่ายครับ2ตู้ครับไม่ใช่4ตู้ครับ2ตู้ฮะแล้วก็คิด
อ๋อ 2ตู้ใช่ไหม
อ๋อขอแค่ 2ตู้
เงินไป และอันนี้ไม่มีส่วนลดด้วยครับนะครับ
จ่ายเต็มไม่มีส่วนลด
ก็คือเพลิน ใช่เพลินผู้ว่าเรียนอยู่รุ่นนี้พอดีแล้วก็จ่ายเต็ม
อ๋อผู้ว่าวุฒิชาติอยู่รุ่นนี้พอดีจ่ายเต็มนะคะ
รุ่นนี้พอดีจ่ายเต็มฮะ30,000 กว่าบาทครับคือใบเสร็จออกแล้วด้วยครับคือไม่ใช่เป็นประเด็นตั้งปอที่เขาไปโพสต์กันในโซเชียลนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เรื่องนี้นะครับมีการทำสื่อขอใช้รถเข้ามานะ
ครับ
อืม
ครับเราก็คิดราคาไปคราวนี้วัตถุประสงค์เนี่ยนะครับ
อืม
ไม่ได้เป็นเรื่องของการสาธารณกุศลหรืออะไรเราก็คิดราคาโดยไม่มีส่วนลดนะครับ
ครับ
2ตู้นี้นะครับพ่วงไปกับขบวนรถนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งออกตอน 7 โมงกว่าเนี่ยนะครับก็จ่ายตังค์ครับนะฮะ
อืม
ครับครับ
แล้วก็มีใบเสร็จออกมาเรียบร้อยตั้งแต่วันที่30 สิงหาที่ผ่านมา
อ๋อครับทีนี้ของพระปกเกล้าที่เขาขอมาครั้งนี้นั้นนะครับตัวหนังสือขอฟรีเนี่ยขึ้นมาถึงคุณวุฒิชาติหรือยังหรือว่ายังอยู่ใน
อืม
น่าจะมาวันนี้คืออย่างนี้ฮะเวลาเรื่องกลับมาถึงผมเนี่ยเรื่องมาถึงผมเนี่ยผมก็จะแทงลงไปนะครับให้พิจารณานะครับ
ระดับ อืมครับ
นะให้พิจารณาเขาก็จะพิจารณาโดยว่าโอเควัตถุประสงค์การขอมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็หนึ่งเข้าข่ายที่จะทำเรื่องของการทำส่วนลดให้ได้หรือไม่อย่างไรเขาจะพิจารณามาโดยอ้างในเรื่องของระเบียบข้อบังคับนะครับว่าโอเคองค์การไปทำเรื่อง
ครับ
CSR เรื่องการกุศลนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นสถาบันเกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
เห็นสมควรพิจารณาส่วนลดให้ตามระเบียบ
ค่ะ
ครับ
ข้อบังคับข้อนี้ข้อนี้ผมก็มาพิจารณานะครับถ้าเป็นไปตามนั้นก็เอาพิจารณาอนุมัติให้ไป
ค่ะ
ครับ
นะครับทีนี้เรื่องเนี่ยเข้ามาถึงผมเนี่ย
ปกติให้ส่วนลดยังไงคะ ปกติให้ส่วนลดยังไงคะกี่เปอร์เซ็นต์ยังไงและพิจารณายังไง
ปกติเรื่องเนี่ย ปกติ ก็ประมาณสูงสุดเนี่ยไม่เกิน 30% ครับ
สูงสุดไม่เกิน 30%
ครับ
30%
อืม
ครับครับ
แต่โดยหลักก็ไม่ควรให้ส่วนลดนะฮะว่ากันที่จริง <laughs> การรถไฟก็จะแย่อยู่แล้วเนี่ยทุกวันนี้
ก็คืออย่างนี้ฮะต้องเรียนคุณดนัยอย่างนี้ว่าคือเราพิจารณานะครับว่าในเรื่องของวัตถุประสงค์ของงานนะครับ
อืม
อืม
ว่าวันนี้คือไปเพื่ออะไรทำอะไรยังไงเนี่ยครับเราก็อาจจะมีการพิจารณาเรื่องวัตถุประสงค์ของเนื้องานตรงนี้ครับครับ
ครับ ครับ
อย่างกรณีนี้เขาบอกว่าไปทำกิจกรรม CSR กับโรงเรียนบ้านเกาะแก้วนี่ก็ถือว่าอยู่ในเงื่อนไขที่จะได้สิทธิ์ส่วนลดไหมคะ
ก็อยู่ในเงื่อนไขครับอยู่ในเงื่อนไขแต่ว่าอย่างที่เรียนนะครับว่าเรื่องฟรีเนี่ยไม่ต้องพูดกันคือไม่มีอยู่แล้ว
ครับครับ
อืม
แต่ว่ากันที่จริงนะคุณวุฒิชาติว่ากันแฟร์ๆนะแต่ละคนแต่ละท่านที่เรียนหลักสูตรพิเศษทั้งหลายนะฮะรวยล้นฟ้าทั้งนั้นมีฐานะทั้งนั้นนะครับจะจ่ายสักนิดจะไม่ได้เลยครับเนี่ยช่วยชาติ
ก็ อันนั้นก็ผมอย่างนี้ฮะถือว่าเป็นความเห็นส่วนบุคคลนะครับ
ฮะ
แต่คราวนี้เราดูเนี่ยเราก็ดูวัตถุประสงค์นะครับอย่างที่ผมบอกบางทีวัตถุประสงค์เข้าไปทำเรื่องอะไรดูเรื่องอะไรแล้วรถไฟเนี่ยมีส่วนในการได้ในการเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์อย่างนี้อย่างไรเนี่ยครับนะ
อืมอืม อืม ครับ ครับครับ
อืม
ครับ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้จบไม่มีระเบียบรองรับ ถ้าเพื่อการกุศลจริงๆอย่างมากก็คือส่วนลดนะฮะ
ครับไม่มีเรื่องฟรีอยู่แล้วครับไม่มีเรื่องฟรีอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ท่านผู้ว่าถามนิดนึงสิลักษณะขอความอนุเคราะห์แบบนี้จะเป็นส่วนลดหรืออะไรเนี่ยมีเข้ามาบ่อยไหมคะที่การรถไฟ
ก็จริงๆเนี่ยก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับต้องเรียนนะครับจะมีไหมมีนะครับแต่ก็ไม่
ฮะ ฮะ
อืม
ได้มากถึงขนาดเพราะว่าหนึ่งการที่ทำเข้ามาเนี่ยจะใช้รถจัดพิเศษเนี่ยคือหนึ่งเรามีข้อจำกัดเรื่องของตัวตู้รถเนี่ยมันไม่ได้มีมากที่จะให้ได้เยอะๆนะครับแล้วก็จะ
ครับ
ค่ะ
มีการจองจะอะไรเข้ามาจะอะไรเข้ามาครับ
อืม
ครับ
เอาละครับก็ชัดเจนกันไปย้ำ
ค่ะ
ครับครับ
อีกครั้งนะครับจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อแรงกานะฮะ คุณวุฒิชาติเรียนวปอรุ่น54ก็ใช้บริการ SRT Prestige แต่จ่ายเต็ม
จ่ายเต็มฮะจ่ายเต็ม
ใช้ 2คู่ 30,000จ่ายแล้วอื
30,000 กว่าบาทนะจ่าย
โอ
ม
แล้ว
เคเอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณวุฒิชาติครับ
จ่ายแล้วครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะผู้ว่าคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
คุณวุฒิชาติ กัลยาณมิตรนะคะผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ จบไหม
ไม่จบอ่ะ
<laughs> คือรถไฟอาจจะจบของเขา
คือ คุณวุฒิชาตินะจบ
แต่พระปกเกล้านี่สิ
คุณวุฒิชาติไม่มีอะไรจริงๆแต่ว่าพระปกเกล้าไม่จบหรอก
อืม อืม
และสังคมก็ไม่ควรจะยอมให้เรื่องทำนองนี้จบด้วย
อืม
ก็แต่ละคนที่เรียนหลักสูตรพิเศษมีกระตังทั้งนั้น
อืม
มีกระตังทั้งนั้น
มี นี่ถ้ารถไฟเขาเกิดให้ส่วนลดทำไงเนี่ย
คุณรู้ไหมไวน์ที่เขาเอามาเลี้ยงกันในรุ่นนะครับ
เป็นแสน
ขวดละเท่าไหร่
เป็นแสน
เป็นแสนมันก็ไม่ทุกวงทุกครั้ง
อ๋อ
เนาะขวดละ 4-5 พันอัพ
อืมโอ้โห
4-5 พันขึ้นขวดละ 4-5 พันขึ้น
อืม
แล้วเขากินกันคืนละกี่ขวด
อืม
รู้ไหม
ไม่ทราบค่ะ
หลายโหลครับ
อ๋อไม่ได้เป็นขวดเหรอคะกินกันเป็นโหลเลยเหรอคะ
หลายโหลครับ
<laughs> จริงๆเอาค่าวายมาเนี่ยค่าขบวนรถก็พอจ่ายนะ
โอ้โห
เหลือ
เหลือยิ่งกว่าเหลืออีก
อืม
ทำไมจะต้องคือการได้อภิสิทธิ์ได้ฟรีได้ส่วนลดมันเท่
ภูมิใจ
มันเท่ตรงไหนเนี่ย
บางคนเขา
มันแสดงถึงบารมีตรงไหนเนี่ย
ก็แล้วแต่คนจะมอง หรือเปล่าอ่ะ
เอาละครับ
เดี๋ยวก็รอดูนะคะถ้าเกิดรถไฟบอกว่าให้ส่วนลดอีกอาจจะเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นอีกนะ
ผมว่านาทีนี้สังคมคงไม่อยากจะยอมแล้วล่ะคุณจะไป CSR อะไรของคุณก็แล้วแต่
อืม อืม
จ่ายเต็มไม่ได้เหรอ
อืม
นะก็จ่ายได้นี่
เห็นบอกว่าราคาเนี่ยล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 57,000 ถ้าลด 20% ก็เหลือ 40,000 กว่าอ่ะก็รอดูกันไปนะ
ก็ไม่รู้ โอ้ถูกกับข้าวไวน์ที่กินกันในวงอีก
ใช่ไหม
ทีนี้อย่างนี้ครับมันก็มีเรื่องวงใน
วงในว่า
มันก็มีเรื่องวงในเล่าได้ไหม
เล่าได้
เล่าได้นะ
วงในว่า <laughs> เล่าเลย แม่อินไซต์เยอะ
มันไม่ใช่ของผมหรอก
<laughs>
คุณผู้ฟังคุณผู้ชมจำไว้นะผู้หญิงคนนี้ที่นั่งข้างๆผมเนี่ย ลูกเล่นดี รู้อะไรมานะ ยืมปากหมาแก่ เวลามีอะไรหมาแก่รับไปก่อนมีอะไรก็โยนพี่ดนัย
ไม่พี่นายก็ insight เยอะ
สุดยอดไหม
<laughs> ว่าไปว่าไป
เอาว่ากันที่จริงนะ
อืม
คือ นักศึกษาปรมรุ่น15รุ่นนี้กลุ่มนี้เนี่ยหลังจากที่เขากำหนดว่าเขาจะไปทำกิจกรรม
ค่ะ
CSR ที่เมืองกาญ
ใช่เขาเรียนจบหลักสูตรแล้ว
แล้วเขาก็ออกแบบกิจกรรมเขาเรียบร้อยเพื่
ขอรับบริจาคของอะไรต่างๆอืม
อสร้างบรรยากาศ ก็จะนั่งรถไฟกันไปอะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะไปทำกิจกรรมกับโรงเรียนนี่แหละบ้านเกาะแก้วมีของไปบริจาคมีทุนไปให้
ประมาณนั้นประมาณนั้นนะ โอเคก็ประมาณนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้เมื่อคิดจะใช้บริการรถไฟเพื่อสร้างบรรยากาศเราอารมณ์อะไรก็แล้วแต่
เดินทางโดยรถไฟไง
ก็ ก็ผมไม่ทราบว่าเป็นไอเดียใครเสนอขึ้นมาว่าเอ๊ะในนามสถาบันพระปกเกล้าเนี่ย ขอใช้รถไฟฟรีดีกว่าขอได้นะ ในนามพระปกเกล้ายังไงก็ต้องขอได้ยังไงเขาก็ต้องเกรงใจ
ไปทำ CSR เดี๋ยวเอาป้ายมาติด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวประสานให้รู้จักกัน
เหรอโอ้โหนี่รู้ลึก <laughs> อ่ะแล้วไงต่อ
กระทรวงเดียวกัน ให้มันรู้ซะมั่งเด็กรัฐมนตรีขอไม่ได้มันเสียหน้า เอ๊ะใกล้เคียงไหมเฉียด
เยอะไปหรือเปล่า
ใกล้ๆอะไรประมาณนั้นเอาละก็เป็นที่มาของการ ยกร่างหนังสือแต่ว่าหนังสือที่จะร่างไปเนี่ยมันต้องออกในนามของสถาบันพระปกเกล้าดังนั้นนักศึกษาในรุ่นปรม.รุ่น15เขาลงนามกันเองไม่ได้
ใช่ค่ะ
ก็ต้องให้เลขาหรือ
ผู้บริหารของสถาบันพระปกเกล้าเป็นคนลงนาม
รองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าที่ทำการแทนเลขาธิการพระปกเกล้าเป็นคนลงนาม
ค่ะ
ไปถึงผู้ว่าการรถไฟถูกไหม
ใช่ค่ะ
เขาว่ากันว่ามันก็จะมี เจ้าหน้าที่ที่ take care หลักสูตรคือบรรดา ทีมที่เป็นทีมจัดการหลักสูตร
ค่ะ
นะฮะเขาก็ยกร่างหนังสือรวมถึงนักศึกษาในรุ่นนี้
ช่วยกันดู
แกนของรุ่นเนี่ยเขาก็ยกร่างหนังสือขึ้นมาฉบับหนึ่งแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่มายื่นให้กับรองเลขาธิการที่ชื่อ
ค่ะ คุณอาจารย์วิทยวัฒน์ชัยภาคภูมิค่ะ
เป็นคนลงนามแทนอาจารย์วุฒิสารตันชัยเลขาธิการก็คงจะแบ่งงานกันไปแบ่งภาระกระจายภาระกันไปว่าเรื่องไหนให้รองคนไหนเซ็นแทนก็ได้เรื่องนี้เข้าใจว่า
ค่ะ หรืออาจารย์วุฒิสารติดภารกิจอะไรหรือเปล่า
หรืออะไรประมาณนั้นนะครับ
ค่ะเลยปฏิบัติหน้าที่แทนอาจารย์วุฒิสารตันชัยเลขาธิการพระปกเกล้า
ถ้าข่าวไม่ผิดพลาด
ค่ะว่า
ครั้งแรกเลยร่างที่หนึ่งเนี่ย อาจารย์วิทยวัฒน์ก็วงนะ ตรงนี้ไปแก้ตรงนี้ไปแก้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนั้นไปขอขนาดนี้ไม่ได้
คือมีติง มีการติงเรื่องการเขียนหนังสือลักษณะแบบนี้ไม่เหมาะสมมันจะเสื่อมเสีย
มีการติง คือหนึ่งถ้อยคำเนี่ยอย่าแสดงอำนาจอย่าใช้ถ้อยคำที่แสดงอำนาจ อย่าใช้ถ้อยคำที่แสดงอาการคาดคั้นกดดัน เรียกร้อง
ค่ะ
ต้องได้ ถ้อยคำมันสำคัญ
ถ้อยคำนะคะภาษาที่เขียน
อย่างที่สองไปขอฟรีมันจะเป็นไปได้หรือ ถ้าขอส่วนลดมันยังน่าจะเป็นไปได้
รถ ใช่รถไฟก็รับรู้กันทั่วนะว่าขาดทุนขาดทุนขาดทุน
ประมาณนั้น เขาว่ากันอย่างนั้น วงไปเสร็จสรรพเรียบร้อย ปรากฏว่าคนในรุ่นนั้นก็เอาร่างฉบับใหม่ยื่นมาให้เซ็นใหม่ อาจารย์วิทยวัฒน์ก็เข้าใจว่าเขาปรับแก้ตามที่วงไปแล้ว เมื่อเขายื่นมาด้วยความไว้ใจ
ก็เซ็น
และ คิดน้อยไปนิดนึง เซ็นเลย
ก็เลยเป็นเนี่ยแหละตามที่เห็นกัน
ก็ปรากฏว่าอาจารย์วิทยวัฒน์ก็ต้องตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์และตกเป็นแพะของนักศึกษารุ่นนี้ แต่ผมติงอาจารย์วิทยวัฒน์อย่างเดียวอาจารย์วิทยวัฒน์เนี่ย เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองอาจารย์วิทยวัฒน์ต้องออกมาพูด อาจารย์ต้องออกมาพูดว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่มันก็ลำบากใจหรือเปล่านะในเรื่องในสถาบันน่ะ
เอาเหรอ
ไม่กำลังมองอีกมุมหนึ่งให้ไงว่าอาจารย์เขาก็ลำบากใจที่จะออกมาพูดหรืออะไรหรือเปล่า
เหรอ อ๋อมาถึงว่า กบขี้ใช่ไหม
<laughs> แหมก็อย่าชัดขนาดนั้น
ขี้มันเลี่ยราดแล้วช่วยกันกบขี้เหรอ
อืม
เราพูดกันไม่ใช่เหรอ
อืม
ว่าหน้าตาขององค์กรศักดิ์ศรีของสถาบันเกียรติยศของตัวบุคคลเนี่ย มัน ไม่สามารถสร้างด้วยการกบขี้
อืม
ต้องคุ้ยขี้ให้เห็นแล้วก็เช็ดขี้ซะ
อืม
ถูกไหม
ในหลักการควรเป็นอย่างนั้น
ในหลักการควรจะเป็นอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้นที่
ใช่
มันไม่ถูกไม่ต้องและสังคม รู้แล้วเนี่ย
ก็ต้องทำความสะอาดซะเรียบร้อยเคลียร์ซะ
ก็บอกกับสังคมว่ากำลังเช็ดอยู่
อืม
อย่ากลบ เอ๊ะผมพูดถูกไหม แต่ผมจะ
ตรงมากค่ะ
ติงอาจารย์ก็ติงตรงนี้อาจารย์ส่วนตัวอาจารย์นะ มันแย่ไปแล้วอาจารย์ก็น่าจะพูดว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่ผมพูดช่วยอาจารย์แล้วนะ ผมพูดช่วยอาจารย์เยอะแล้วนะ
อืม
อาจารย์ก็ร่างที่หนึ่งเขาส่งมาให้เซ็นก็วงไปแล้วให้แก้ เขาก็ยื่นกลับมาใหม่ก็นึกว่าเขาแก้แล้วก็ ดันเซ็นไปเลยแล้วก็เป็นเรื่อง
นี่แหละ
ใช่ไหม
ตามที่เห็นกลายเป็นว่าขอความอนุเคราะห์ยกเว้นค่าโดยสารและค่าธรรมเนียมไม่ได้ขอส่วนลด
ไม่ใช่ส่วนลดนะ
ยกเว้นก็คือฟรีถูกไหมถ้าแปลภาษาบ้านเราถูกไหมคะ
ยกเว้นนะ ก็คือฟรี และขอให้จัดอาหารและเครื่องดื่มบนขบวนรถไฟให้ด้วย
ก็ดำเนินการเนี่ยตามที่กล่าวมีทั้งจัดอาหารด้วยแล้วก็จะมีป้ายการรถไฟไปติดเป็นโฆษณาอยู่ในป้าย CSR ที่เขาทำกิจกรรม
ออกมาในใช้มุกใช้ลูกเล่น
บาร์เตอร์
barter คือแลกเปลี่ยนประเดี๋ยวในกิจกรรม CSR ของรุ่นของนักศึกษารุ่นนี้จะติดโลโก้การรถไฟให้เป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ของการรถไฟ
แลกกับการสนับสนุน เหมือนมาร่วมกิจกรรมด้วยกันอ่ะส่วนหนึ่งของการรถไฟมาร่วมไง
ลูกเล่นดี
คือร่วมจัดรถให้
แต่ว่าภาษาที่ใช้นะ ซึ่งคณะนักศึกษาหลักสูตรดังกล่าวมีความประสงค์จะเดินทางไปโดยรถไฟโดยมีความประสงค์ให้การรถไฟดำเนินการตามรายละเอียดดังนี้ถ้อยคำอย่างนี้มันแปลว่าอะไร
นั่นแหละ
ถ้อยคำอย่างนี้
มันก็ถูกมองได้ว่าขอฟรี
ไม่ใช่ไหม มันบีบคั้นไกลๆ
นิดหนึ่งเหมือนกับว่าต้องจัดให้อะไรคล้ายๆอย่างนั้นแล้วมันก็ถูกตีความได้นะคะ
ถูกไหม ถูกไหม
wording ตรงนี้ภาษาตรงนี้
ถูกไหม ถูกไหม
ค่ะ
จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาให้ความอนุเคราะห์ว่ากันไป มันจะกี่บาทไม่ใช่ประเด็นมันจะ140,000หรือมันจะ
50,000 กว่า
14,000หรือมันจะเท่าไหร่ประเด็นไม่ใช่อยู่ที่จำนวนเงิน
ค่ะ ใช่แล้ว
ประเด็นมันอยู่ที่หลักการ
อืม
ครั้งหนึ่งเทพในพระปกเกล้าครั้งหนึ่งเทพในนักศึกษารุ่นนี้ผมดูชื่อแล้วหลายคนเป็นเทพ
อืม
สถาบันพระปกเกล้าคนในนั้นเขายกเป็นเทพ นะ ถูกไหม
หมายถึงองค์กรที่เขามาเรียนใช่ไหมหรือยังไง
ผมจำได้ว่า เทพบางตนนะฮะเขาเคยประนามหยามเหยียดเรื่องทำนองนี้มาเยอะแยะ วันนี้ทำซะเอง
ฝากไปคิดรุ่นจะจัดการยังไงต่อสังคมคงจับตากันไม่ปล่อยแล้ว
แต่คราวนี้อย่างนี้ครับก็แฟร์ๆนะด้วยความเคารพถ้าผมเจอคนในรุ่น ในรุ่นนี้ผมก็จะยกมือไหว้บอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่ทำให้ภาพของทั้งรุ่นมันเสียหายผมไม่ได้หมายถึงรวมทั้งรุ่น
อืม อืม ค่ะ
มันก็แค่บางคน
อืม
และบางคนในสถาบันพระปกเกล้าที่คิดสั้นไปนิดนึง
อืม
เท่านั้นเอง
อ่ะ
นะ
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะขอใช้เครื่องบินของหน่วยราชการขนเพื่อนร่วมรุ่น ไปดูงานต่างจังหวัดหรือคุณจะขอใช้รถไฟฟรีเพื่อทำกิจกรรมของรุ่น
อืม
มันก็ไม่บังควรทั้งสิ้น
ค่ะมีคนบอกว่าพอเคสนี้ออกมานะคะเขาบอกว่าอีกหน่อยคนจะขออะไรคงคิดหนักแล้วล่ะคนจะอนุมัติก็กลัวแล้วล่ะก็คงจะเพลาไปได้ระยะหนึ่ง
บางทีนะไอ้ไวน์ที่ไปเปิดกินกันบนขบวนรถไฟเนี่ย เผลอๆนะแค่ขวดเดียวจ่ายให้การรถไฟได้เลย ไม่ต้องไปขอฟรี
เห็นใจเถอะรถไฟขาดทุนจริงๆ
ไม่จะขาดทุนไม่ขาดทุนมันก็อยู่ที่หลักการน่ะเพราะว่าการรถไฟเนี่ยมันเป็นสมบัติชาติไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะเป็นรัฐวิสาหกิจค่ะ
รายชื่อ บางรายชื่อในรุ่นนี้ เป็นนักปกป้องสมบัติชาตินะ
อืม
รู้เลย background เป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยบางคนก็เป็นเทพปกป้องสมบัติชาติทวงคืนสมบัติชาติ
พอเถอะ พอไหมเดี๋ยวเขาจะเคืองกันไปใหญ่นะเนี่ย
เอ้า พอแล้วครับ
อ่ะพอแล้วค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะช่วงนี้ขออนุญาตไปพักกันอีกสักช่วงค่ะ